การเตรียมตัวก่อนสัมภาษณ์ออนไลน์สำคัญมาก ผู้สมัครควรเช็กกล้อง แสง เสียง และอินเทอร์เน็ตให้พร้อม เพราะนี่คือความประทับใจแรก HR สมัยใหม่จึงใช้หลักการ Competency Based Interview เพื่อประเมินจากพฤติกรรมและประสบการณ์จริง ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ รอยยิ้ม ท่าทางมั่นใจ และการสบตาผ่านกล้อง คือทักษะ Soft Skill ที่ HR ให้ความสำคัญมาก
คุณกิจพล สัญญาณเป็นไรหรือเปล่าคะ คุณกิจพล คุณกิจพลคะ
เน็ตหลุดเป็นอะไรเนี่ย ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วค่ะ
นี่คือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลร่วมกับแผนสำรอง เพื่อรับมือปัญหาการสื่อสารออนไลน์
คุณกิจพลช่วยยกตัวอย่างครั้งหนึ่งที่แก้ปัญหาสำเร็จได้ไหมคะ
ครั้งหนึ่งตอนผมทำโปรเจกต์มหาวิทยาลัย ทีมมีความเห็นไม่ตรงกัน ผมเลย
และนี่คือการตอบแบบ STAR Technique ที่ HR ใช้ประเมินสมรรถนะจริง การสัมภาษณ์ออนไลน์มีความท้าทายทั้งฝั่งผู้สมัครที่ต้องแสดงความเป็นมืออาชีพ และฝั่ง HR ที่ต้องประเมินอย่างยุติธรรม แต่ด้วยการเตรียมตัวที่ดี การใช้ทฤษฎี HR สมัยใหม่ และการประยุกต์เทคโนโลยีดิจิทัล ก็ทำให้สัมภาษณ์ยังไงให้โปรเป็นเรื่องเป็นไปได้จริง